สวัสดีค่ะกลับมากับ KitchenBear นะคะ วันนี้เราจะมาทำเค้กช็อกโกแลตไร้แป้งกันค่ะ ส่วนประกอบนะคะก็จะมีขึ้นให้ที่ด้านหน้าได้เลยนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ เราก็จะมาทำการแยกไข่ขาวกับไข่แดงนะคะ รอบนี้นะคะเราจะใช้ไข่แดงทั้งหมด3ฟองนะคะ หลังจากแยกไข่ขาวกับไข่แดงเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการเอาเนยนะคะกับตัวช็อกโกแลตเนี่ยค่ะไปเวฟนะคะ หรือใครจะขึ้นเป็นการแบบตั้งอุ่นในน้ำร้อนก็ได้นะคะ แล้วก็ให้เขาละลายดี จากนั้นก็นำมาใส่กับตัวกลิ่นวานิลาค่ะ แล้วคนให้เข้ากัน เคล็ดลับของเมนูนี้เลยนะคะ คือต้องทำยังไงก็ได้ให้ตัวช็อกโกแลตอะค่ะ กับตัวเนยแล้วก็ไข่เนี่ยเขาเงาจน ขึ้นเงาอะค่ะ ตีกันจนแบบเขาขึ้นเงาเลย เราทยอยใส่ไข่แดงลงไปนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็ต้องคอยคนเขาไปเรื่อยๆ คนให้มันขึ้นเงาอะค่ะ นี่คือถ้าเกิดไม่ขึ้นเงาปุ๊บเนี่ย เวลาที่เราอบออกมาเนี่ย ขนมเขาจะเป็นหน้าแบบด้านๆนิดนึงนะคะ จากนั้นเราก็มาตีในส่วนของเมอแรงค่ะ เราก็จะทำการนำไข่ขาวลงไปนะคะ แล้วก็ตีพอเขาเป็นฟองฟอดๆแบบนี้ค่ะ เนี่ย เราก็ทำการใส่น้ำตาล น้ำตาลนะคะ เราจะทยอยใส่ทั้งหมด 3 ครั้งนะคะ อันนี้ก็คือครั้งที่1 พอเราตีไปด้วยสักพักนึงค่ะ พอเขาเริ่มละเอียดเนี่ยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลครั้งที่2 แล้วก็ตีอีก พอเขาตีขึ้นปุ๊บเนี่ย มันจะมีความฟูแล้วเนียนขึ้นเงาเล็กน้อยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลส่วนที่เหลือลงไปได้เลย เนี่ยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ตีน้ำตาลนะคะ กับตัวไข่ขาวค่ะ ให้เข้ากันจนขึ้น ตั้งยอดนะคะ รอบนี้เราจะใช้ยอดอ่อนนะคะ หรือว่าเรียกว่าซอฟต์พีคนะคะ วิธีการเช็คก็คือเอาหัวตะกร้อค่ะ จิ้มลงไปแล้วก็ ดึงขึ้นมาตัวของไข่ขาวอะค่ะ เขาจะเป็นปลายงุ้มนิดนึงนะคะ จะไม่แข็งมาก จากนั้นเราก็นำช็อกโกแลตกับเนยกับ ไข่แดงที่เราเตรียมเอาไว้อะค่ะ คนให้เข้ากัน คนให้ขึ้นเงานะคะ แล้วค่อยใส่ตัวไข่ขาวลงไป ตัวเมอแรงอะค่ะ จากนั้นเราก็ใช้ตะกร้อคนค่ะ เราจะใช้น้ำหนักมือที่ค่อนข้างจะเบานะคะ แต่ว่าเราจะหมุนเร็วนิดนึง เนี่ยค่ะ ก็ค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆ รอบแรกกับรอบ2อะค่ะ ในการทยอยใส่เมอแรงอะ เราจะ สามารถใช้ตะกร้อได้ หรือถ้าเกิดว่าใครถนัดเป็นใบพายค่ะ เป็นไม้พายก็สามารถใช้ไม้พายได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ แต่ว่าโน้ตจะถนัดเป็นตัวตะกร้อมือมากกว่า หลังจากนั้นเราก็จะใส่ตัวเมอแรงรอบที่2ลงไปนะคะ เราจะแบ่งใส่ตัวเมอแรงประมาณ3รอบค่ะ เราก็จะตีอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ด้วยความที่ชามผสมอันนี้ค่อนข้างเล็กนะคะ เราก็จะย้าย ตัวช็อกโกแลตอะค่ะ ไปใส่ในภาชนะที่มันใหญ่ขึ้น แล้วก็เทเข้าไปในภาชนะที่มันใหญ่ขึ้นนะคะ เพื่อเวลาเราคนเนี่ยค่ะ มันจะได้เหมือนคนได้ทั่วถึงกัน เนี่ยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ทำการตะล่อมเขาไปเรื่อยๆค่ะ ตะล่อมให้ทุกส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน เคล็ดลับนะคะ คือทำยังไงก็ได้ค่ะ อย่าให้ ทำแรงเกินไปอะค่ะ จากนั้นเราใช้ไม้พายเก็บนะคะ แล้วก็ล้วงเข้าไปตรงใต้อ่างอะค่ะ มันจะมีช็อกโกแลตที่กองอยู่ แล้วก็ตวัดเนี่ยค่ะ ตะล่อมแล้วก็คว้านตรง ด้านล่างนะคะ ให้ช็อกโกแลตมันเข้ากัน จากนั้นเราก็มาเทใส่พิมพ์ได้เลยค่ะ พิมพ์ตัวนี้เป็นพิมพ์ 1 ปอนด์นะคะ น้ำหนักของขนมมาจะอยู่ที่ประมาณ 470 400 ประมาณ 440 ถึง 470 ค่ะ แล้วแต่ว่าเราตี แล้วแต่น้ำหนักไข่ในแต่ละครั้งนะคะ จากนั้นเราก็ใช้ไม้ วนเพื่อให้ ไล่ฟองอากาศ จากนั้นนำเข้าอบ 45 นาทีค่ะ เราก็หลังจากอบเสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำการแช่ตู้เย็นข้ามคืนนะคะ หรือใครจะแช่ 4-5 ชั่วโมงก็ได้ค่ะ จากนั้นก็นำมาตัดค่ะ ค่อยๆเลาะออกจากพิมพ์นะคะ จะสังเกตนะคะว่าตัวหน้าขนมอาจจะกรอบมาก เนี่ยค่ะ จะเป็นเหมือนหน้าเขาจะแตกๆแบบนี้เลย จากนั้นก็ทำการตัด ขนมเค้กนะคะ จะสังเกตว่ามันจะมี ที่มีดอะค่ะ มันจะมีเป็นเหมือนเศษติดอยู่ เราใช้กระดาษทิชชู่เช็ดได้นะคะ หรือใครจะใช้น้ำร้อนจุ่มน้ำร้อนแล้วก็เช็ดออกก็ได้เหมือนกัน อันนี้ก็จะง่ายเหมือนกัน อันนี้ทำให้ดูนะคะ กรณีที่เราไม่เช็ดอะค่ะ พอเราตัดลงไปปุ๊บ จะสังเกตได้ที่หน้าขนมนะคะ เห็นไหม มันจะมีเศษตรงนี้ติดอยู่ แล้วก็จากนั้นเราก็ทำการแพ็คใส่ฟอยล์ค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะคะ สำหรับขนมเค้กไร้แป้งของเรานะคะ เมนูนี้บอกเลยว่าสูตรนี้คืออร่อยมาก แล้วก็เป็นเมนูที่เราทำขายบ่อยมากเหมือนกันนะคะ ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ